ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี ภูมิประเทศ ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ ในมงคลสูตร ว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะ เรียกว่าประเทศ อันสมควร ที่ บุคคลจะอยู่ปฏิบัติ พระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมะ เรียกว่าปฏิรูปประเทศ หลวงพ่อมาอยู่ที่แคนาดา อากาศมันก็หนาวแต่ว่าภายในห้องเขามีฮีตเตอร์ ถึงแม้อากาศจะหนาวเท่าไหร่เราอยู่ในห้องอากาศก็พอดีต่อร่างกาย แต่การหนาวจริงๆนั้นมันก็คงจะมีประมาณ เดือนหนึ่งหรืออะไร2 เดือนอย่างนี้ แต่ว่าหนาวพอท่วมๆนี่มันก็มีหลายเดือน แต่ร้อนนี่ก็หายาก ก็คงจะมีอยู่ประมาณสักเดือนกว่า เวลาที่ใส่อังสะกันหนาวเนี่ยจะใส่ตลอดปี จะมีไม่ได้ใส่อังสะกันหนาวอยู่สักไม่ถึงเดือนต่อปีอย่างเนี้ย แต่ว่า ประเทศแคนาดาก็กลายเป็นปฏิรูปประเทศ หลวงพ่อได้เดินจงกรมได้นั่งสมาธิ นอกจากตัวเองจะเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วหลวงพ่อก็สอนให้พระ ที่มาอยู่กับหลวงพ่อได้เดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิด้วย นอกจากนั้นหลวงพ่อก็เน้นหนักไปในการสอนฝรั่ง ที่เป็นชาติแคนาดา ให้มาเรียนสมาธิ ฝรั่งก็ติดอกติดใจมาเรียนสมาธิกัน เพราะว่าเขามาเรียนสมาธิแล้วเขาก็ได้รับผล ผลที่ออกมาก็คือ เขาได้พลังจิต เมื่อได้พลังจิตเขามีความสุข มีความสุขร่างกายของเขาก็เกิดความกระชุ่มกระชวย แล้วก็เกิดความเอิบอิ่มอย่างที่เขาไม่เคยได้พบได้เห็น เขามีความประทับใจมาก แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้น เขาก็ไปบอกเพื่อนฝูงเขาให้มาทำสมาธิกัน การที่หลวงพ่อมาอยู่ในประเทศแคนาดาจึงกลายเป็นปฏิรูปประเทศ ก็หมายความว่าเหมาะสม ในการที่จะ บำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติภารกิจของพระพุทธศาสนา อย่างนี้เป็นต้น เพราะถ้าหากว่าเราไปที่ไหน ไม่มีใครเรียนสมาธิ ไม่มีใครสนใจธรรมะ ไม่มีใครปฏิบัติสมาธิ มันก็เหมือนกันกับว่าไม่ใช่ประเทศอันสมควร เพราะว่า มีแต่คนเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็เลยไม่เข้าใจว่าการทำสมาธิภาวนานั้น มันมีผลประโยชน์อย่างไรก็ไม่เข้าใจ นั่นแหละเขาเรียกว่า ไม่ใช่เป็นปฏิรูปประเทศ เพราะฉะนั้นปฏิรูปประเทศนั้นคือสถานที่ได้ทำสมาธิภาวนา สถานที่บำเพ็ญบุญกุศล สถานที่ สั่งสอนแนะนำธรรมะเข้าใจ สถานที่ใด มีความไม่ต้องการทำสมาธิ สุดตังไม่ต้องการฟังธรรมะอาทัศนังไม่ต้องการอยากเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิถึงจะอยู่ตรงไหนตรงไหนมันก็กลายเป็นไม่ใช่ปฏิรูปประเทศ เพราะว่าบุคคลก็ไม่สัปปายะ เพราะฉะนั้นการอยู่ประเทศแคนาดามาเป็นเวลา10 กว่าปีมานี้ ผลประโยชน์ที่ได้จาก ประเทศแคนาดานี่มากมายมหาศาล เนื่องจากว่าหลวงพ่อได้เปิด center หรือเรียกว่าศูนย์สมาธิไว้ในเมืองใหญ่ๆ เช่น เมืองเอ็ดมันตัน เมืองแคนการี เมืองแวนคูเวอร์ เมืองน้ำตกไนแองการา ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมืองโตเรนโต เมืองออตตาวาซึ่งก็เป็นเมืองหลวง ในที่ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มี ศูนย์สมาธิ ที่ หลวงพ่อได้ตั้งขึ้น แล้วเอาครูที่ไหนสอนสมาธิ หลวงพ่อก็ เอาพวกชาวแคนาดาเนี่ย ถ้าจะพูดเป็นประชาชนก็เรียกว่าชาวแคนาเดียน เอาชาวแคนาเดียนนี่แหละมาแล้วก็มาเรียน ก็หลวงพ่อมีหลักสูตรคือ Meditation Instructor Course หรือเรียกว่าครูสมาธิ เมื่อเขาเรียนจบ แล้วเราก็เทรนให้เขาเป็นครูกัน ก็ได้จำนวนมาก พอใช้ที่จะให้ไปสอนตามศูนย์ต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น ความเจริญในการ สอนสมาธิก็กว้างขวางใหญ่โตยิ่งขึ้น หลวงพ่อต้องการที่จะให้ประเทศแคนาดาเนี่ยได้พบกับหลักสูตรที่ถูกต้อง หลักสูตรที่ถูกต้องก็คือหลักสูตรที่เรียกว่าครูสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ เหมือนกันกับที่ประเทศไทยเราได้ทำอยู่ในขณะนี้ แต่ว่าหลวงพ่อได้ให้เขาแปล จากภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้พวกชาวแคนาเดียนเขาได้มาเรียนเป็นครูสมาธิกัน อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าระบบแบบแผนที่ถูกต้อง เพราะการทำสิ่งใดทั้งปวงนี่ถ้าหากว่าขาดระบบไปแล้วมันก็ ไม่เป็น standard หรือว่ามันไม่เป็นมาตรฐาน หรือมันไม่เป็นสากล ทีนี้ถ้าหากว่า สมาธิเนี่ยมันมีระบบขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม ขั้นสี่หรือขั้นไหนเป็นระบบนี้ทำยังไงขึ้นต้นทำไงลงท้ายทำยังไงจุดประสงค์คืออะไรในที่สุดก็รู้ว่าสมาธินี่มันมีความสำคัญยังไงอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าเป็นระบบ การสร้างระบบนี้หลวงพ่อได้ใช้เวลาถึง20 ปีในการสร้างระบบของสมาธิอันนี้ขึ้น โดยใช้ประสบการณ์จากที่หลวงพ่ออยู่กับพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ เป็นเวลา8 ปี และไปอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นหลวง พ่อใหญ่ ในวงพระกรรมฐานอยู่4 ปี รวมกันเป็น12 ปีในการที่ได้รับประสบการณ์ต่างๆ จากนั้นก็ได้มาเป็นครูสอนประชาชน เป็นจำนวนแสน และในเวลา 30-40 ปี แล้วก็ใช้เวลา เขียนตำราหรือปรับปรุงตำรา ให้เข้ากับ ยุคให้เข้ากับสมัยให้ทันต่อเหตุการณ์ ให้เหมาะสมแก่บุคคลทุกเพศเพื่อเป็นมาตรฐานสากล ก็ 20 ปีถึงได้สำเร็จก็นำเอามาใช้เป็นหลักสูตรภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพ เมื่อมาเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อก็ใช้หลักสูตรอันนี้เช่นเดียวกันกับประเทศไทย เอามาสอนที่ประเทศแคนาดา พวกแคนาดาก็ได้รับหลักสูตรนี้ก็พากันชื่นชมและเข้าใจแล้วก็ยอมรับ เพราะว่า พวกฝรั่งทั้งหลายเนี่ยเขามีการศึกษาสูงแล้วก็มีหัวคิดที่ก้าวไกล เพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้มาพบหลักสูตรที่แท้จริงอย่างนี้เขาก็เลยเกิดความเลื่อมใสแล้วก็ช่วยกัน อย่างที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาได้เพราะเหตุว่า เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจทั้งสติทั้งปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยหลวงพ่อให้สมาธิได้เกิดขึ้นเป็นปึกแผ่นแน่นหนา หลวงพ่อก็จึงสบายใจ แล้วก็มีความเอิบอิ่มใจในการที่มาอยู่ที่ประเทศแคนาดาสอนฝรั่ง เป็นเวลา10 ปีกว่ามานี้ผลก็เกิดขึ้นสมความมุ่งหมายก็ อย่างไรก็ตามขอท่านทั้งหลายได้โมทนาในการที่หลวงพ่อได้ดำเนินการให้สมาธิเผยแพร่มาต่างประเทศด้วยกันทุกๆคนเทินสวัสดี
สาธุ